สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Shadow Channel นะฮะ ผมคือ Shadow แล้วคลิปนี้ผมจะมา ประกอบ Shockwave นี่นะครับ จากรถถังแบบนี้นะฮะ ให้กลายเป็นหุ่นยนต์ แต่บอกไว้ก่อนว่าตัวนี้เป็นตัวเล็กนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเล็กนะฮะ ดีเทลต่างๆก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับทุกคน นี่ครับ detail ของเจ้า Shockwave ตรงปืนใหญ่ตรงนี้จะมีอยู่สาม สามอันนะครับ อันนี้คือปืนใหญ่เลย จะมีสัญลักษณ์ Decepticon อยู่เห็นไหมครับ อ่า อันเล็กๆเนี่ย อันนี้เป็นปืน หนึ่งบอก หนึ่งกระบอก สองกระบอก สามกระบอก อันนี้เป็นปืนใหญ่ นี่ครับ detail ปืนใหญ่ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเหมือนเป็นดาบที่ติดตรงข้อแขนของ Shockwave นะครับทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวเราเริ่มประกอบกันเลยนะครับ โมเดล Shockwave ตัวนี้ จะเป็นจากหนังภาคสามนะครับ ผมขอ ผมขอพูดอีกรอบหนึ่ง ตัวเนี้ย ผมได้มาในราคา พันสี่ร้อยห้าสิบ อีกห้าสิบ อีกห้าสิบบาทก็จะเป็น พันห้าร้อย พอดี ช่วงตอนนั้นที่ผมไปซื้อเนี่ย เหมือนหนัง Transformers ออกปุ๊บ หลังจากนั้นผมก็ไป ไป ไปเจอที่เซ็นทรัลรังสิตนะฮะ เข้าไปในร้านเซ็นทรัลเลยนะฮะ ไปซื้อสองตัวเลย Shockwave กับเมกาทอน โอเค จากหนังภาคสามจะเป็นตัวเล็กนะฮะ ผม ผมเก็บ เก็บแค่ Shockwave กับเมกาทอนพอ อันนี้ผมจะมาประกอบ Shockwave นะฮะ สมัยนี้งาน งานตัวนี้ถือว่าถูกมากนะครับ ผมไปเจอใน Shopee ก็ โอ้ ราคาถูกอยู่ สมัยตอนที่ Transformers ภาคสามนี่ผมไม่ได้ซื้อใน Shopee นะครับ ผมซื้อในห้างนะฮะ ตัวละพันสี่ห้าสิบบาท งานของเขาก็จะสวยนะฮะ detail ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเริ่มประกอบเป็นหุ่นยนต์เลยนะครับทุกคน ต้องแกะนี่ออกมาก่อน นี่ครับ แล้วก็ปืนใหญ่นะฮะ แกะปืนใหญ่ก่อน โอ้โห แม่งดื้อเว้ย มัน มันดื้อ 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 โอเค นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มประกอบแล้ว นะครับ แกะตรงนี้ คืองานพวกนี้จะประกอบง่ายนะครับ เพราะว่าเป็นตัวเล็กใช้เวลาไม่นาน นี่ครับ เดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะประกอบเป็นหุ่นแล้ว คือจุดขยับตรงนี้ ไม่ยากครับ แค่เรายก ยกอันนี้ออก แล้วก็ดันเข้านะฮะ ดัน ดัน ดันเข้า แบบนี้ครับ ดันเข้าอย่างนี้ ง้างตรงนี้ออกไป แล้ว แล้วก็ดัน ดัน ดันเข้ามาอย่างนี้ มันจะมีรูให้เสียบตรงนี้ครับ นี่ครับ จะมีรู รูให้เสียบ เสียบเข้าไปเลย นี่เราถือก็ว่าจะได้เป็นส่วนตรงช่วงหน้าอกแล้วนะครับ เหมือนเป็นกล้ามท้องซิกแพคนะฮะ นี่ฮะ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเรา ก็จะได้ส่วนนี่แล้วครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนครับ แล้วเราก็ดึงแขนตรงนี้ออกมาเป็นมือนะฮะ อ่า ดึงออกมา แล้วส่วนตรงขานี่ครับ ขาของเจ้าเก้าเจ้าช็อคเวฟ เฮ้ย อะไรหล่นอะ ผมไม่มีอะไรหล่นมั้ง เมื่อกี้เหมือนอะไรหล่น ดึงตรงนี้ออกมานะครับทุกคน ดึงให้ดังแก๊กนะฮะ นี่ครับ ดึงออกมาแล้วก็งัดตรงนี้ขึ้น นี่ครับ และส่วนตรงหัวที่ห้อยลง ห้อยลง ห้อย ลองแรงนี้นะฮะ ทำอย่างนี้ แบบนี้นะครับทุกคน เหมือนผมจะต่อผิดหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวผมขอดูก่อน ไปตรงข้อ ข้อตรงนี้ นี่นะครับ หมุนมาด้านนี้นะฮะ ประมาณนี้ แล้วเราก็ดันเจ้าช็อคเวฟนี้เข้าไป กดเข้าไปตรงนี้ ให้มันดังกึกนะฮะ แล้วก็ดันดันตรงนี้ลงไป ประมาณนี้ แล้วก็หันหัว ประกอบไม่ยากครับ ช็อคเวฟใช้เวลาไม่นาน ประมาณนี้ก็เสร็จแล้วครับ นี่ครับ เจ้าช็อคเวฟนะฮะนี่ครับ เราจะมีตรงช่วงนี้ ดึงแต่ยิงดึงยากหน่อย โอ้โห เจ็บเจ็บ นี่นะครับทุกคน ก็จะได้เจ้าช็อคเวฟมาที่เรียบร้อย ตาเรืองแสงนะครับ สุดเท่ แล้วปืนของเจ้าช็อคเวฟนะฮะ จะเป็นอย่างนี้ ตอนที่เขาเขาแปลงร่างเป็นรถถังอวกาศจะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ครับมานี้ โอเคนะครับทุกคน ประมาณนี้ครับ ถ้าเราอยากจะให้เขากลับสู่สภาพเดิมแล้วเราก็แค่งัดตรงนี้ออก นี่ครับ ให้กลับสู่สภาพเดิมนะฮะ แล้วมันจะมีสายยางเหมือนเป็นยาง พี วี ซี ด้วย เอาไว้ใส่ตรงข้อตรงนี้นะครับ ข้อแขนตรงนี้ นี่ข้อแขนตรงนี้ อุ๊ย ข้อแขนตรงนี้นะครับ ใส่ นี่ครับ แบบนี้ครับ ถือว่าถืออย่างนี้นะฮะ ถือปืนใหญ่ แล้วเราก็ใส่ยาง ใส่ยางตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ ใส่อย่างนี้ ถูกปะวะ เดี๋ยวเดี๋ยวงัด งัดตรงนี้ออกมานะฮะ ให้ใส่ตรงนี้เข้าไป ใส่ประมาณนี้นะครับทุกคน อืม เหมือนจะเป็น เป็นที่ ที่โยงกระสุนนะอะไรประมาณเนี้ยนี่นะครับทุกคน นี่ครับประมาณนี้ ยกแขนได้ไม่สุดนะฮะ เพราะว่ามันติดสายยางไอ้นี่นะฮะ
Oh no.
ถือได้แค่นี้จริงๆ แล้วก็เอา เอานี่มาติด เหมือนเป็นอาวุธลับอีกอันนึงนะฮะ ที่เอาไว้ใช้ฟัน ไว้ใช้แทงศัตรู ซึ่งจะเป็นอันนี้ครับ นี่ครับ ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ Shockwave การ ไอ้นี่ของเขาก็โอเคนะฮะ ประมาณนี้ Shockwave จะได้ถ้า Shockwave มาประมาณนี้นะครับทุกคน นี่ครับ ถือว่า ถือว่าสวยนะฮะ Shockwave ผมจะให้ดู detail หลายๆ หลายๆอย่าง ประมาณนี้นะครับทุกคน Shockwave นะฮะ นี่ครับ Shockwave ให้ให้ให้ดูใกล้ๆเลยนะฮะ ประมาณนี้ ถือว่าสวยมากนะครับ Shockwave คือข้อเสียผมไม่ชอบอย่างหนึ่งนะ ถ้าเราไม่ใส่สายยางจะขยับได้เยอะ ถ้าเราใส่สายยางเนี่ย คือมันจะอยู่ท่านี้เลย มันจะขยับขึ้นไม่ได้มากกว่านี้ เดี๋ยวมันหลุดนะฮะ แต่แขนตรงนี้ขยับได้อิสระ ขยับได้แค่นี้จริงๆ ประมาณนี้นะครับทุกคน โมเดล Shockwave จากภาคสาม Transformer จริงๆอ่ะ ผมอยากได้อยู่ เป็นโมเดล Shockwave เหมือนกัน แต่จะเป็นโมเดล Shockwave รุ่น แซด เอส ศูนย์หนึ่ง จะตัวใหญ่มากเลยนะครับ ประมาณ ถ้าเทียบกับ Megatron แอล เอส ศูนย์หก นี่คือจะตัวใหญ่เลยนะฮะ เดี๋ยวผมขึ้นรูป เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู โป๊ะ ประมาณนี้นะครับทุกคน สวยไหมครับ นี่แหละครับ สองตัว ตัวนี้แหละครับที่ผมอยากได้ คือตัวเขาจะใหญ่ใหญ่แบบใหญ่เลยอ่ะ นี่แหละครับ โมเดล Shockwave ผมให้ดู detail อีกที คือปัจจุบันนี้ ก็มีน้องคนหนึ่งนะครับ คอมเมนต์มาบอกผมว่า คอมเมนต์มาบอกผมว่าแบบ พี่ เออแบบถามผมว่าผม โมเดลรุ่นนี้ซื้อซื้อซื้อ ผมเขาคงตกใจแหละว่าทำไมราคาเขาเขาซื้อถูกแต่ของผมซื้อแพง ผมขอพูดไปคลิปนี้นะครับว่าโมเดล ผมซื้อผมซื้อไว้นานมากแล้วนะฮะผมผมซื้อไว้นานแล้ว ผมมาพูดให้เคลียร์คลิปนี้เลยนะฮะ ผมแบบแบบแบบว่าผมซื้อไว้ไว้นานมากอะสิบสิบปีอะสิบปีขึ้นอะบอกเลยว่าตั้งแต่ ตั้งแต่หนังภาคสามอะฮะ คือยุคนั้นนะหนังภาคสามนี่เป็นอะไรที่แบบหืม แบบเต็มแคบแทบจะเต็มเต็มโรงอะ พูดง่ายๆ หนังภาคสามอะ คือผมก็ชอบนะแต่ผมไม่ไม่ชอบอยู่สามอย่างหนึ่ง คือเอาไอรอนไม่น่าเอาไอรอนไฮไปฆ่าสอง ถ้าออ t ติมัสไม่ได้ แมกกาทอนช่วยไว้โดนเซติเนลฆ่าตายไปนานแล้วเพราะว่าเซติเนลเก่งมากเลย คือดูดูจากสภาพออ t ติมัสโดนเด็ดแขนขาดไปข้างนึงแล้วดู คงไม่มีปัญญาสู้ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อสามเลยนะฮะ แม็กแม็กแมกกาทอนเขาอุตส่าห์มาช่วยนะแต่ดันไม่ฆ่าฆ่าเขาตายอีก นี่แหละที่ผมไม่ชอบสามอย่างของภาคสามนะฮะ คือเหมือนรีบอะรีบไปหน่อยหนึ่งแมกกาทอนแบบยังไม่ทันตอบโต้เลยเลยแม่งสู้ สู้ออติมัสไม่ไหวตายโดนฆ่า ประมาณนี้นะครับทุกคน ซึ่งยี่ห้อนี้ก็เป็นมาจากหนังภาคสามนะฮะจะเป็นตัวเล็ก ตอนนั้นที่ผมซื้อที่ห้างก็น่าจะประมาณพันสี่ห้าสิบนี่แหละ แต่ปัจจุบันนี้นะครับราคามันถูกมากผมเจอใน Shopee ราคาไม่ถึงพันก็มี คือบางเจ้าราคาพันพันหนึ่งพันหกสิบบาท ราคาหกร้อยเจ็ดร้อยอย่างเงี้ยผมก็ก็เจอนะบางเจ้าสี่ร้อยอย่างเงี้ย นั่นแหละครับ คือราคามันจะแบบว่า มันจะไม่เหมือนกันนะฮะ คือบางทีของจีนก็มีนะฮะ ของก็มีของจีนบ้างอะไรบ้างนะครับ บางทีถ้าเป็นของแท้ก็แท้นะครับมีมีงานแท้นะครับงานแท้งานจีนนะครับดูให้ออกนะฮะ มันจะมีงานแท้งานจีน เดี๋ยวอีกเดี๋ยวเร็วๆนี้ เดี๋ยวผมจะรีบรีวิวโมเดล ป๋า Optimus แอล เอส ศูนย์สาม ทุกคนรอดูได้เลยนะฮะ อีกไม่นานเกินรอ เพราะว่าเพราะว่าผมพูดไว้หลายคลิปแล้วผมจัดมาแล้ว แต่ผมผมยังไม่พร้อมจะรีวิวตอนนี้ผมขอรีวิว Shockwave ก่อน ผมซื้อ Optimus แอล เอส ศูนย์สาม เสร็จผมจะจัด Shockwave แซด เอส ศูนย์หนึ่ง ผมขึ้นรูปให้ดูอีกที อืม นี่แหละครับ ตัวนี้แหละครับที่ผมอยากได้ ถ้าผมเก็บ Optimus แอล เอส ศูนย์สาม เสร็จ ผมจะเก็บ Shockwave แซด เอส ศูนย์หนึ่ง อย่างแน่นอน ตัวต่อไปที่ผมจะเก็บต่อจาก Optimus โอเคครับ ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนถ้าชอบคลิปผมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของช่อง Shadow Channel นะฮะ ผม Shadow วันนี้ขอพูดว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย โยโย่